สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์อาร์ นะครับนี่เข้าใหม่ล่าสุดเลยนะสำหรับคันนี้นะครับนี่หน้าหล่อๆกันเลยนะครับ ชิวหน้าแต่งทรง smoke นะครับ มีให้นี่นะฮะยางสภาพสวยๆกันเลยนะ คันนี้การ์ดหม้อน้ำมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับของ Racing Power นะ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คันนี้นะของแต่งมีมาเพียบเลยนะ กันล้มแต่งมีมาให้แล้วนะครับนี่นะฮะแล้วยังมี ยู เอส บี ชาร์จนะครับนี่สองช่องนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวรุ่นที่ติดอยู่บนกระปุกน้ำมันเบรกนะฮะ ซ่อนงานมาสวยเลยนะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือแต่งนะครับโมโตวูฟนะครับ มีมาให้แล้วนะ ถังสวยๆนะครับนี่นะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมกับปลายท่อนะครับ slip-on ไดโวไทเทเนียมนะครับ สวยๆเลยนะ ท้ายสั้นแต่งนะครับ แฟริ่งท้ายทรงสนามนะครับ พร้อมเบาะมีมาให้ครบเลยนะอ่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์ X ได้เลยนะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ หรือว่าจะติดต่อแอดไลน์เข้ามาคุยกับเซลล์ X ได้เลยโดยตรงนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ